วุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ณ จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคาย ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา คณะกรรมการเดินทางไปยังบ้านน้ำพุพัฒนา ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เพื่อประชุมรับฟังข้อคิดเห็นจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับความคืบหน้าแนวทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ที่ได้รับผลกระทบเชิงปฏิบัติจากนโยบายคืนผืนป่าในช่วงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของประชาชนที่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าไม้ ในวันศุกร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะกรรมการเดินทางไปยังบ้านนางิ้ว ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เพื่อประชุมรับฟังข้อคิดเห็นจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการขุดลอกแหล่งน้ำ ปัญหาที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เดินทางไปยังวัดโคกสว่าง ตำบลน้ำมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ในประเด็นเกี่ยวกับการทำฝายกั้นน้ำ การก่อสร้างแนวป้องกันตลิ่งพัง การขุดลอกแหล่งน้ำ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร